สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม SKG อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาพูดถึง Stalker สายธนูนะครับผมพอดีมีน้องเขาถามมาว่าสายธนูเนี่ยมัน ยิงแล้วไฟเพล่าออกไหมนะครับเมื่อเราเอามา off ธาตุไฟเนี่ยผมก็เลยได้ทำการ test เพราะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เพิ่ง test ให้เหมือนกันนะฮะก็ มาดูกันเลยนะครับผมตรงนี้ อันนี้คือธนูที่ผมแบบ เป็นธนูธรรมดาเฉยๆนะไม่ได้อัปเกรดอะไรแต่ผมเอามา off ธาตุไฟเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า มันไฟเพล่าออกไหมนะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับ นี่ครับผมยิงไฟเพล่าออกนะครับ ปกติเลย แต่มันก็ต่างกับมีดตรงที่ว่า เรายิงเนี่ยมันก็ไม่ติด double attack ซึ่งตรงนั้นมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่า นะพอยิงธรรมดาก็จะไม่ออก double attack ทีนี้ถ้าเราจะเล่นสายธนูไฟเพล่าเนี่ยมันพอเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้เพราะว่า Stalker เราเนี่ยมันมี skill ที่เกี่ยวกับสายธนูอยู่ด้วยนะครับผมเราก็มาดูเลยว่ามี skill อะไรบ้างนะครับตรงนี้ เบื้องต้นถ้าผมว่าถ้าจะอัพเนี่ย เนื่องจาก double attack เราใช้ไม่ได้เราไม่ต้องอัพก็ได้นะครับผมตรงนี้นะครับก็ ตรงนี้ผมว่า แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยจริงๆเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นธนูมาก่อน <laughs> แล้วเลยอาจจะอัพธาตุพิษแทนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะผมเพราะว่ามันก็ดีเหมือนกันในการ PVP นะถ้าเราใส่พิษเข้าไป ทีนี้ตรงนี้ก็อัพตรงนี้ก็ปกติเลยนะครับผมเป็น skill ที่เราเลือก skill อาชีพของอื่นอาชีพ อื่นได้ก็เลือกใส่ improve เข้ามาเลยนะครับผม นะฮะ ทีนี้ฮะนี่ตรงนี้ก็คือ skill ธนูเห็นไหมมี double strafe นะฮะ ก็ใช้ skill นี้แหละ ซึ่งของเวอร์ชันนี้นะ ค่า MATK ก็มีส่วนทำให้แรงด้วย นั่นหมายความว่าเวลาเราเล่นธนูสายไฟเพล่าเนี่ย เวลาเราใส่ของ INT เนี่ย มันก็ทำให้ double strafe เนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับผม ป่านนี้ส่วน skill อื่นๆในคลาสนี้ ที่ยังไม่ต้องผมว่าตอนนี้อัพแค่ double attack ให้ double strafe ก็พอพูดผิดนะครับ ต้องขออภัย อัพให้เต็มเลยแล้วก็แน่นอนว่าพอเราเป็น Stalker เนี่ยอัพไฟเพล่าไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะอัพเป็น Tangle Shot ไปเลยนะครับผม จะเป็นการยิงทะลุ3ดอกออกไปในครั้งเดียวทำแบบผสมนะครับ แต่ skill เนี่ยธนูก็ใช้ได้นะ เมื่อกี้เนี่ยผมใช้อยู่ ก็มีทางเลือกเยอะเหมือนกันสำหรับสายธนูนะฮะ นะครับ Fatal ออกนะครับเพิ่งออกแต่ก็ cooldown ใช้ได้อยู่แต่ว่าเราจะเล่น skill ของ ธนูไปเลยอย่างเดียวก็ได้นะครับผมนี่ฮะ ข้อดีของธนูไฟเพล่าคือ ฟาร์มเร็วไงเพราะว่าตัวละครมันไม่ต้องเดินเข้าไปประชิด นะฮะผม ส่วนระยะยาวหลังๆเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะผมก็เพิ่ง รู้เหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ว่ามันยิงธนูแล้วไฟเพล่าออก ซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะแต่ฟาร์มเร็วแน่นอนนะผม แต่ผมว่าการ PVP อะไรเนี่ยก็เก่งนะเพราะว่าธนูเพราะว่า Stalker เรามันก็มี skill เกี่ยวกับสายธนูอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ที่เราได้ดูกันก่อนหน้านั้น แล้วเรามาดูกันว่าธนูเนี่ยมันมี skill มีอะไรมี option อะไรบ้างที่แบบว่าถ้าเราเล่นสายไฟเพล่าเนี่ย มันน่าใส่ เท่าที่ผมดูเนี่ยมันก็จะมีธนู INT อยู่อันหนึ่งถ้าไม่ผิดอันเนี้ยบวก INT บวก MATK นี่กรณีที่เราจะเน้นให้ไฟเพล่ามันแรงนะครับผม นะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้แหละ Mystic Bow ถ้าผมดูเพราะอย่างอื่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเกี่ยวกับ สาย INT ละจะเป็นสายคิ นี่อันนี้ก็ INT เฉยๆแต่ Mystic Bow เนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับผม แต่ ถ้าใครจะเล่นสายแบบผสมก็ได้แต่มันไม่สุดไงตอนนี้มันก็ต้องอยู่ที่เราเลือกว่าเราจะเล่นแบบ ให้ไฟเพล่ามันแรงไปเลยหรือว่าเล่นแบบ สายกลางๆอ่ะก็คือ INT ผสมคิอะไรอย่างเงี้ยครับผม status คุณก็อัพ AGI ไปเหมือนเดิมนี่แหละผมเราเน้นยิงถ้าเราเล่น auto spell แล้วก็เน้นให้ไฟเพล่ามันออกไปเลยนะผม ส่วนอื่นๆก็คงเหมือนเดิมนะเหมือนที่คลิปที่แล้วที่ผมอธิบายสายมีดแล้วก็เน้นใส่ของพวก บวกเสริมธาตุไฟเข้าไปนะให้มันแรงขึ้นแค่นั้นเองนะครับผม ก็ มาดูกันครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ใช้ได้อยู่ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำได้ที่ใต้คลิปนะเพราะว่า อันนี้มันเป็นสิ่งใหม่ที่ผมเพิ่งรู้นะครับเพราะผมก็เล่นไม่นานเหมือนกันนะครับผมก็ขอบคุณน้องๆที่สอบถามเข้ามานะครับผมสำหรับคลิปนี้ ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ